เราสั่งดินมาลงนะครับ ปรับพื้นที่นะครับ ตรงนี้มันจะต่ำนะครับ พอเวลาฝนตกมาหน้าฝนครั้งที่แล้วนะครับ มันจะต่ำนะครับ เพราะว่าดินทรุดตัวลงนะครับ เราก็สั่งดินมาเพิ่มนะครับ 5 รถ นี่ครับ ตรงนี้ 2 รถ ส่วนด้านหลังบ้านก็ 3 รถนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ดินเป็นดินบ่อนะครับ แต่ร่วนดีนะครับ นี่จะ 3 รถนะครับ จะเอาไว้จะขนมาใส่หลังบ้านนะครับ ปรับพื้นที่แล้วก็จะต่อข้างนอกมาเป็นห้องครัวนะครับ ต่อเป็นครัวด้านหลังบ้าน ต่อเป็นครัวหลังบ้านนะครับ ต่อชายคาออกมา แล้วก็ถมให้มันเสมอกับตรงนี้นะครับ หลังบ้าน ก็ให้ต่ำกว่านิดนึงนะครับ ก็จะปรับทำเป็นครัวหลังบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะปรับเป็นให้เสมอกับตรงคันดินตรงนั้นครับ นี่ให้เสมอกับคันดินตรงนี้ แล้วก็จะปรับเกลี่ยให้มันเท่ากัน ผมจะทำเป็นอีกเป็นห้องหนึ่งนะครับ เอาไว้พักผ่อนนะครับ เราค่อยมาดูกัน โอเค พาชมบรรยากาศครับ บ้านสวน